สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่บริเวณหน้าโครงการชลประทานเพชรบูรณ์สำนักงานชลประทานที่ สิบ ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านป่าแดง ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนายสุทธิศักดิ์ จงขจรพงษ์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนประชาชน
นะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมนายสุทธิศักดิ์ จงขจรพงษ์กล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายของผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย
ส่งทีมงานมาร่วม อำเภอเมืองกับพี่น้องชาวป่าท่านในวันนี้นะครับ ก็อยากจะนำเรียนทาง
กำหนดให้ห้านโยบายหลักที่จะนำไปสู่เป้าหมายการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นทั้งสามด้านคือด้านความมั่นคงเศรษฐกิจด้านความสะดวกสบายซึ่งมีสองเรื่องหลักจากนโยบายห้าเรื่องคือสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เห็นศักยภาพของพื้นที่บ้านป่าแดงจึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการตลาดชุมชนเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลเป็นการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนก่อให้เกิดรายได้แก้ปัญหาการว่างงานของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตทางการเงินสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ซึ่งในการจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านป่าแดงนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานกับชุมชนในการส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบสนับสนุนและเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของชุมชนด้วยบริบทวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นอัตลักษณ์ของชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ทรงคุณค่าสร้างชุมชนเข้มแข็งในการดูแลปกป้องรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันอย่างสมดุลพัฒนาศักยภาพชุมชนให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในด้านการประกอบธุรกิจการค้าการบริหารจัดการด้วยตนเองจนสามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการอื่นได้อย่างยั่งยืนประชาสัมพันธ์สินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนท้องถิ่นและการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและเพิ่มช่องทางการตลาดส่งผลให้ชุมชนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นซึ่งภายในงานมีการจำหน่ายอาหารสินค้าชุมชนพร้อมจัดทุ่งดอกไม้จุดถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวรูปเช็คอินกำหนดจัดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมตลาดชมชิมริมเขื่อนชุมชนบ้านป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์